นกสบายดีนก น้อยนก น้ำท่วมบ้านได้นก ยินบ่ ตากพันเขาน้ำท่วม ว่าสิไปวานเขา น้ำท่วมแล้วไปบ่ได้ แล้วพันเขากลับมาตาก ทั้งสุวรรณทั้งสุวรรณตกบ่อนกทั้งสุวรรณเดี๋ยวโทรมาถามครับ พี่น้องบ่มันตกบ่ทั้งสุวรรณแหม ตาก กุ้งตี ตากกุ้งจังไดตากเขาให้เอา ตากกุ้งจังไดนี่ จังไดจังมากุ้ง พันเขาเขาปลูกอ้ายพันเขานะ แม่ถามกาบอก ก็มาหอดบ้านอ๋อแม่ถามก็มาเขาก็มาหอดบ้านสวัสดีครับแม่อง อ๋อตาเขาอ๋อ กุ้งแห้ง <laughs> กุ้งแห้งที่ไม่ใช่ตับบักฮงที่นก <coughs> พี่เอาเขาไปแช่ แล้วเอาขึ้นมาว่าจะไปวานเนี่ยนะพอดีพายุเขาเลยบ่ได้ตากแหม่ บ่เลยบ่ได้วานแหม่ เรือมาตาก เลิฟสิบขอบคุณเด้อแม่องเด้อ ว่าแม่นกุ้งแห้งนะ ลูกสาวลูกเขยดีจ้าสวัสดีครับแม่องสวัสดีครับ ตาผู้สาวแท้ๆจังได้จังว่ากุ้งแห้งพะนะ <laughs> จังน้อยก็เอิ้นย้ายทนต้นเนี่ย ดีจ้าทุกบ้านนะครับแม่องค์สวัสดีค่ะทุกบ้านดีจ้านะครับจากแม่องค์นะครับ น้องสายตาสาน <laughs> โอ้ชาวบ้านใส่แว่นตา <laughs> นี่กำลังแดดมาเนี่ยไอ้นกกำลังแดดมาเนี่ยทุกมือว่ามีแดดเด่นเนี่ย กำลังเห็นแดดมันเนี่ย เอา กนาวานเขาเนาะบ่แมนเกี่ยวเขา <laughs> เออนั่นละกนาวานเขาพี่ว่าสิไปวานเขานั่นละ ฝนพอตกลงมาท่วมอีพ่ออีแม่ท่วมจะเห็นน้ำท่วมบ่ไปเบิ่งได้คลิปอ้ายเด้อ ท่วมแท้ท่วมว่า ไปเบิ่งได้คลิปอ้ายเด้อโอ้ยท่วมใต้ย่านคือหยังนี่น้ำแดงจึ้งครึ่งแหม ทั้งกรุงเทพตกบ่นกเลยทั้งกรุงเทพตกบ่ ทั้งยโสนี่โอ้ยบ่ต้องห่วงเลยแต่เนี่ยร้อยเอ็ดบ่แน่ใจ ทางบ้านตกอยู่ หน้ามี